สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพาไปชมความน่ารักน่ารักละครฮิตติดเทรนด์กันนะคะ พราวมุกค่ะ ชวนลุ้นตอนจบกันค่ะ กับฉากหวานหวานหวานๆน่ารักน่ารักของทั้งสองคู่จ้า ชอบคู่ไหนเม้นบอกกันด้วยนะ
ดวงตาคู่นั้น มองมาที่ฉัน ยิ้มให้เบาๆทำฉันต้องเผลอไปหยุดเวลาช่วงนั้น ถามตัวเองซ้ำๆทำไม ถึงหวั่นไหว 'Cause I'm thinking about you ฉันคิดไปไกลเธอรู้ไหม You are on my mind You are on my mind อยากจะพบเจอเธออีก ให้ฉันได้มองเข้าไป Looking in your eyes Looking in your eyes เพราะเธอน่ารักรักรัก ใครมันจะไปทนไว้อยากพักพักพัก
จำไม่ได้
ใจที่เธอได้ไหมกี่ครั้งครั้งครั้งที่คิดถึงเธอระวังไว้
หรือว่าเขิน
เพราะเธอน่ารักรักรัก ใครมันจะไปทนไว้อยากพักพักพัก ใจที่เธอได้ไหมกี่ครั้งครั้งครั้งที่คิดถึงเธอระวังไว้
คู่พระนางพลณวัฒน์บัวนลินทิพย์จับมือฝ่าอุปสรรคความรักเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้วค่ะ กับซีนนี้ที่ทีมผู้จัดพี่ไก่วรายุทธผู้กำกับพี่นายเล่นใหญ่เกินต้าน ให้สองสามีภรรยาขึ้นกระเช้าบอลลูนไปสวีทหวานกันถึงบนฟ้า พร้อมโจทย์สำคัญที่หนุ่มพลต้องขอสาวบัวจดทะเบียนสมรสอีกครั้ง เป็นซีนครบรสมีทั้งหวานทั้งซึ้งให้ได้ฟินส่งท้าย
ดวงตาคู่นั้น
เบื้องหลังการถ่ายทำก็ไม่ง่าย
มองมาที่ฉัน
ต้องเช็คลมเช็คแสง พร้อมถ่ายทำกันอยู่ทั้งวันเพื่อภาพที่สวยงามโรแมนติกสมใจกองเชียร์หน้าจอ
ยิ้มให้เบาๆทำฉันต้องเผลอไปหยุดเวลาช่วงนั้น
เรียกว่าทุ่มเททั้งทีมนักแสดงและทีมงาน จะคุ้มค่าภาพสวยตระการตาขนาดไหนติดตามบทสรุปความรักของชลันทรและพราวมุกได้ในตอนอวสานพราวมุกวันจันทร์นี้ค่ะ
ถามตัวเอง ซ้ำๆทำไม ถึงหวั่นไหว 'Cause I'm thinking about you
คือคู่ของเราเนี่ย จะจบ
ฉันคิดไปไกลเธอรู้ไหม You are on my mind.
แล้วมันก็ต้องไม่ธรรมดา มันก็ต้อง พิเศษหน่อยใช่ไหมคะคือเราเจอเรื่องราวต่างๆ มาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็คือเป็นการเสิร์ฟความสุขให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าฉากข้างหลังเนี่ยสวยแบบนี้นะคะ แต่การถ่ายเนี่ยไม่ธรรมดา
ร้อนมาก
ใช่ ก็คือปกติคือเราพูด dialogue กันไปมาอย่างเงี้ย มันจะมีแบบช่วงที่เขาต้องอัดลมเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องหยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งพูด
ๆหยุดแล้ว
แล้วก็
ก็ย้อน dialogue อีกใช่
ค่อยย้อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะแบบมีอุปสรรคหลายอย่าง ก็บรรยากาศสวยๆ แล้วก็เพิ่งเคยได้มางานบอลลูนครั้งแรกก็ถือว่าสวยมากๆเลยต้องฝากติดตามในละครเรื่องพราวมุกเลยค่ะ